จะมาเจอนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่เกมแรกก็โดนแล้ว
เจอเกมแรกด้วยไอ้สัส
เกมแรกก็โดนแล้ว
กลัวเลยอ่ะลดเสียงเกมเลยเนี่ย
สาวเช็คดิสาวเช็คเว้นยัง
ยัง
เฮ้ยทำไมเกรดมันเล็กจังเลยอ่ะ
นี่ไงมาแล้วรถแรงมา
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
รถแรง รถแรงมาแล้ว
รถโคตรแรง
คืออะไรอะ
รถแรงรถแรง
ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเด็ก
คืออะไรอ่ะ
เด็กเด็ก เจอเด็กปะ เจอใครวะ ไอ้เหี้ยรถแรงไอ้สัตว์ ไปมาแล้วแล้วเดินมาเดินอันนี้ตัวใหญ่เดินตัวใหญ่เดิน
ทำไมเดินถอยหลังอ่ะ
มาอยู่แถวรถเคง
เออมันอยู่แถวรถแตก
มาละ
พังเครื่องพังเครื่อง
ทางเครื่องแล้วก็ปล่อยเด็ก
ปล่อยเด็ก
<laughs> เหี้ยออไม่งโคตรกลมกลืนเลยสัตว์เว้ย
เฮ้ยเหี้ยทางกูชิบหายเด็กเหี้ยโดนผิด มาเด้มาเด้
กูเตะแม่มันได้ปะวะ
ไม่ได้เลย
ว้าวว้าวว้าวเด็กเหี้ย ไปแล้วกลับแล้ว เด็กเหี้ยกลับแล้ว เอ้ยแม่มาหากูแล้ว
ใช่ใช่
ช่วยด้วย ผมปล่อยรถแรงแล้ว เย้ย
น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
เย้ย เออกูจุกกับเด็กอยู่
ลงไม้ใส่ได้นะบอด
<laughs>
เอ้ยเหี้ยจะโดน เออกูโดนแล้ว
แม่มันเดินแล้วแม่มันเดินแล้ว
เฮ้ยเหี้ย ช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันต้องทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปรต
เอ้ยนั่นไงนั่นไงเจอละ
ทิ้งมาแล้วไอ้เหี้ย เด็กเวร ชิบหายแล้วแม่มา
เออแม่มันมาว่ะ
โอ้ what the ไม่มีไม้เลย
ไอ้ฟอร์ดฉีกไป
ไม่มีไม้เลย
ไกลเสาไกลเสา
ไอ้เหี้ยลม เฮ้ยเจอคนว่ะ
มาสิ
เฮ้ยปล่อยเด็กปล่อยเด็กปล่อยเด็ก
เฮ้ยมาแล้วบึนบึน บึนบึน <laughs> น่ากลัว
ใช่ไหมแม็กเดี๋ยวมันกลับมาไปไปไป
อ่า
ไอ้เชี่ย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  เชี่ยต้องล้มวะโทษที
กู เป็นกู
เฮ้ยลูกมันอยู่ตรงกูเลยเว้ยมันขี่หลังกูอยู่
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูจะเตะกูจะเตะมันกูจะเตะมันกูจะเตะมัน
กูเตะไม่ได้มันขี่หลังกูอยู่
เตะได้เด้อ
เฮ้ยมันมาอ๋อไป
เอาแม่ไอ้เหี้ย
ไปกี่ไปแล้วไปกี่ไปแล้ว
999แล้ว99แล้ว
เฮ้ยกระโดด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 
ขอช่วยด้วย
ไปเร็วเร็วเร็ว เด็กเหี้ยจริงไงล่ะ
เฮ้ย น่ากลัว
ไปไปกูให้ไปเล่นกับมันก่อน
น่ากลัวสัตว์
เหี้ย เหี้ยอะไร ตัวหลักอยู่ไหน
ตัวหลักอยู่กับกู
โอ้ยเหี้ยเจอกู
เฮ้ย
ว้ายเหี้ยเมื่อกี้
อุ้ยไม่กระโดดได้ด้วยเหรอ
เออได้โดดได้
กระโดดใช่
ข้ามไม่ได้นะ
ไอ้บอลเราเอากูเตะ
เฮ้ยเตะอัพเตะอัพเตะ
ไอ้เหี้ยมันเตะไม่ได้
ไอ้
จะไล่เตะวิ่งเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
เฮ้ยโดนดูวะ เฮ้ยมาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะ
เตะเออ เหี้ยอะไรสัส
เล่นนี่แล้วเล่นตัวหลักแล้ว
เหี้ยเตะมันสัตว์ เหี้ยถูกใจ
สุภาษาเหี้ย
เฮ้ยมันสตาร์ทเอ้าเฮีย
เอ้ยเหี้ยจะไป ทำไมมันอุ้มวะ
กูก็ไม่รู้ แต่กูว่ามันเดินเร็วจริงมันเดินเร็วมาก
ใช่มันเดินเร็วมากเลยตัวมันเดินเร็ว
มันเดินเร็วมาก
ปล่อยเด็กปะ
ปล่อยเด็ก
ไปแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อมันน่าจะคูลดาวน์อยู่มั้ง เฮ้ยเอ้ยมา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
แล้วปล่อยแล้ว
แล้วมาแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ช่วยด้วย กลัว
เจอกูมันเจอกู
เจอฟอร์ดเจอฟอร์ด
กูช่วยแม็กนะ
ช่วยเลยช่วยเลย
เฮ้ยเอ้ย มันยิงยักอยู่ยิงยักเอ้ยมันก็มี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เตะแม่งดิ เตะแม่ง
เอาเรื่องเหรอ
กูเตะแม่งดิ ล้มไม้แล้วก็เตะดิ สัตว์
เออ
เออ
หน้าไปด
เออีตาบอดด้วย เหี้ย เฮ้ยปล่อยเด็กปล่อยเด็กไม่ได้ปล่อยเด็กไม่ได้ปล่อยเด็ก
แม็กอยู่ไหนอะให้ไปซ่อมก่อนไหม
มีนี่เพื่อนมีฮิวตู้ฮิวตู้
Can we make up in the morning
สวย
ไล่อยู่ไล่อยู่ ไล่แบบโมโหจะจัด ไอ้เหี้ยติดติดติด
ชิบหาย
แขวนละเพจหนึ่งเพจหนึ่ง
โอ้โหฮุกอยู่ใกล้เลยสัตว์
ไปวนรอบบ้าน
เลย โอ้ยเหี้ย ก็มีทางหลังอะ น่าจะรอดอยู่ หรอวะ
วิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลย
เชี่ยไม่ทันวะ หรอวะ ได้
คือแทงหลังเหรอหรือเหี้ยอะไร
มี
แม็กฮิวไหม กูฮิวเร็วมาก
มาเพื่อน
เสร็จเลย
ยังไม่ได้ใช้กล่องนะเนี่ย
เฮ้ย
ปล่อยเด็กดิปล่อยเด็กดิ ปล่อยมากูจะเตะหน้ามึง
ฮิวแบบ45%
เดี๋ยวกูอะ
ไอ้โห
เหี้ยไหนวะ
เป็นไรกูเนี่ย
ไกลจัดไอ้เหี้ยแล้วฮุกอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้วะ
โหไม่ฮุก
มันเดินเร็วมากเลยอ่ะ เดินไวชิบหายเลย
มึงดิ้นเร็วเนี่ยตอนนี้มึงดิ้นเร็วถูกไหม
เออ ไปสอง นี่นะมันเดินเร็วอ่ะเดินเร็วเกินไปอ่ะ
อ้าวเหี้ย เออเดินเร็วจริง
ช่วยเลยช่วยเลย ช่วยกลับมาวะ
ไป
กลับไปกลับไป
เอ้ยโอเค
อุ้ยลูกกอกไอสัตว์
ปล่อยเด็กปล่อยเด็กปล่อยเด็ก
แรงรุนแรงรุนแรงจะจัด
เชื่อว่าวิ่งไล่เหรอ
ต่อสุดยอดเพื่อน
อุ้ย
ยอมสุดยอด
เหี้ย พ่อสัตว์ มึงมาเตะเตะมันหน่อยได้ปะเตะเตะมันได้ปะเตะมันได้ปะเตะมันได้ปะมันอยู่หลังกูหลังกูหลังกู
พอแล้ว
เชื่อไม่ทันวะ กูล้มแน่
วิ่งไปเตะอึ๊ส ปั๊บเออ
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่99ไอ้เหี้ยชิบหาย
ไปเลยไปเลย
มันอุ้มกูอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเฟดแรก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมาตรงกูมันอยู่ใกล้เกินมันอยู่ใกล้เกินหนีไป ไม่ทันไม่ทัน แต่กู มีของเล่นอยู่แป๊บนึง เอาดิอุ้มดิ เราไหมเราไหมเราไหม นี่
สวย
ไง
สวยขอบคุณครับ
ไปครับ
ปอดหิวไหม หยุด
มันวิ่งอยู่เนี่ยแป๊บนึง
เฮ้ยมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันดัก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 
เชื่อกูอะ ข่าวร้ายคือกู
ไบไอ้เหี้ยไบต่างหาก เฮ้ย
เอาเหรอ
สวย ที่กูวิ่งตามมันไม่ทันอ่ะ
ปล่อยเด็กปะ ปล่อยรถแว้นนะ อุ้มไหมอุ้มไหม
อุ้ม
ปล่อยเด็ก
เฮ้ยปล่อยเด็กว่ะ
เชี่ยปล่อยเด็ก
เด็ก
ชิบหายแล้ว ไอ้เชี่ยโดนเฉย มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อุ้มไหม อุ้มไหมอุ้มไหม
ไม่อุ้มกูไม่อุ้มกู แต่มันหาแม็ก ออมไปช่วยฟอร์ดหน่อย
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มกูอุ้มกูอุ้มกู ไปเตะเด็กได้เตะเด็กได้
เตะเปรตนี่กัน เตะมันเตะมัน
เร็วเร็วเร็วก่อนมันสะบัดตัวเออ
ไป สักหนึ่งสักหนึ่ง
มันไปแม็กระวัง มันเดินไวอย่างวะ
ไวมากอ่ะ
เฮีย
เชียร์เชียร์กำลังไปช่วยไป เช็ดปล่อย
ปล่อยเด็กอีกแล้วไอ้เหี้ย
เด็กไปทางฟอร์ด
ใกล้กูเลย เอานะไปนะ
เฮ้ยหรือว่าต้องไปช่วยคนโดนอุ้มวะเอ้ยคนโดนแขวนวะ
เดี๋ยวไม่ต้องแข่งกันเดี๋ยวกูเชี่ย
แป๊บแป๊บไอ้เชี่ย ไม่ทันวะ เฮ้ยมันเล่นต่อเล่นรถแรงต่อมันเล่นรถแรงต่อ
ออมออม
แป๊บแป๊บกูมีลูกเองอ๋อถอย
กลับไป กลับไปกลับไป
มามันไล่กูแล้ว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 ว้ายอย่ามานี่บอกกู
โดดพลาดโดดพลาดโดดพลาด
ไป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 เดี๋ยวกูลุกเองไปละ ฉีกเลยฉีกเลย
เมื่อยอะไรเงี้ยเริ่มเมื่อยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงละ
ลุกเออ สวย
ไป
อยู่เปล่า
ไปไปไปก่อน
เฮ้ยมันกลับตัวมันกลับตัวมันกลับตัว
กูแม็ก
มาอุ้มมันอุ้มกูมันอุ้มกูอุ้มกู
ไปไปไหนวะ ชิบหาย
อยู่ข้างหลังอยู่หลังหิน
วะ
หลังหินหลังหิน
มึงเดินเร็วเกินน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ทันว่ะไป
เฮ้ยสวยงามว่ะเพื่อนแต่กูจะแตกกูยังจะแตก
เอ้ยทันทัน
ออดหิว
กูแตกแน่นอนกู
ไวจัด ไวแบบเบิ้ลเครื่องเลย ไม่แม็ก
ที่มึงอุ้มแล้วเดินเร็วมากอ่ะ ใส่ perk เหี้ยอะไรมัน
Perk Nurse เหรอไม่น่าใช่ปะ
ใช่ Nurse ไม่ใช่ Nurse Nurse ไม่มีอุ้มแล้วเดินเร็ว
เอ้ย add-on Nurse ที่มันวิ่งไม่ได้นะมันวิ่งเร็วอะ
perk
แต่มันใส่ไม่ได้มันต้องมันเป็นของ Nurse ไอ้เชี่ย หายแล้วไม่นะเอ๋วปล่อยรถแรงปล่อยรถแรง
ปล่อยเด็กแล้วปล่อยเด็กแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมช่วย เค
ว้าย
หายละ อุ้มมันอะ
ขยี้ขยี้ขยี้
อุ้มละ
ยี่ขยี้ยี่ยี่ ไอสัตว์
เช็ด เช็ด
พอร์ตนี้เลยเดี๋ยวกูไปช่วย
โอ้ยปล่อยเด็กว่ะเอาว่ะ โมโหโมโหโมโห เออโดน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันไล่ต่อมันไล่ต่อมันไล่แรงไล่ต่อ มันถูกใจ เดี๋ยวกลับ
แม่มาเดินแล้วแม่มาเดินแล้ว
มาอุ้มแล้วกลับมาอุ้มแล้ว
ไม่มึงตายดิฟอร์ด
ใช่ ใกล้หกด้วยไม่ได้อยู่ใกล้ไม้ด้วย เล่นยาก
โอ้แคมป์สบายเลยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย perk นี้เล่นยากอะ perk ลมไม้เนี่ย
ไอสัตว์
อย่างน้อยต้องเอากับกอกมา ถ้าจะเอา
ก่อนตายขอเตะเด็กสักที เอ้า
เออ
เหี้ยปั่นแบบ
อ่าลาวทรีไป
<laughs> เอ้ย
ปล่อยเด็กแล้วไอ้ยัง
ยัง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 
ไม่ทัน
ด้วยเตะสะใจสะใจเลยสัตว์
เตะโคตรมัน
เตะเป็นลูกบอลเลย
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดปะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่ทัน
มันเดินเร็วเกินอ่ะไม่หลุดหรอ
เออ
เออมันเดินเร็วมาก
เราต้องแบบใช้โปรคานอะคานแบบ
ไอ้เหี้ยนะ
จิ้งเหลนเออ
ฉันเดินไวจริงอ่ะ ปล่อยเหรอไม่ปล่อย
ไม่